สวัสดีครับผมมารับชมฟุตบอลนัดพิเศษใน FIFA 20 กันต่อนะครับ คู่นี้เป็นการแข่งขันกัน ของแชมป์
Here is how Liverpool line up.
พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดอย่างลิเวอร์พูลครับดวลกับแชมป์ลาลีกาสเปนอย่าง
Number 12, Joe Gomez.
เรอัลมาดริดนะครับคู่นี้ก็
Number 4,
รับชมเพื่อความบันเทิงครับสำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมครับอย่างไรก็
Virgil van Dijk. Number 26, Andrew Robertson.
ถือว่าดูคั่นเวลาครับ
Number 3,
รอดูฟุตบอล
Fabinho.
คู่สำคัญของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับก็
Number 14, Jordan Henderson.
ถือว่าได้กลับเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็เจอกันมาแล้วในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งในปีนั้นก็เป็นลิเวอร์พูลที่
Number 5, Georginio Wijnaldum. Number 9, Roberto Firmino. Number 11,
พ่ายต่อมาดริดไป1-3 ครับแต่ว่าวันนี้ใน
Mohamed Salah.
FIFA 20 เลยครับก็
And number 10,
สวมเสื้อใหม่ด้วยกันทั้ง 2ทีมเลยครับน่าจะเป็นเสื้อประจำฤดูกาลหน้าซึ่งลิเวอร์พูลก็พกความมั่นใจมาเต็มที่ส่วนฝั่งมาดริดก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันเลยครับ
Sadio Mane.
นำทัพโดยกุนซืออย่างซีนาดินซีดานดวลกับกุนซือของลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เกนคล็อปเลยครับ นักเตะสัมผัสมือเลยครับก็น่าจะถือว่าเป็นอีกแมตช์ที่ บทสรุปสุดท้ายเนี่ยจะจบลงใน 90 นาทีหรือไม่นะครับ ถ้าทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับครึ่งละ 15 นาทีแล้วก็จะสู้กันต่อในการดวลจุดโทษครับ 11 ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับกองหลังมีโรเบอร์สันเวอร์จิลฟันไดโจโกเมสเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับกลางมีไวนาดุมเฮนเดอร์สันฟาบินโยครับส่วน 3 แนวรุกเป็น โมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ครับ และเป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดของลิเวอร์พูลแล้วนะครับส่วนฝั่งของมาดริดครับ ประตูเป็นทีโบกู
Thank you for attending Wembley Stadium.
ตัวครับกองหลังมีดานี่กาวา คาวราเฟลวารานเซโคลามอสมาเซโลครับกลางมีโทนี่โครสลูก้าโมดิชกาเซมิโลและสามประสานครับเป็นโดริโกคาริมเบนเซม่าและก็เอเดนอาซาครับ
Enjoy the game.
ครับเกมเริ่มนี่เป็นแมตช์พิเศษนะครับ ฝึกภาพยาฟุตบอลผ่าน FIFA 20 โดยเก่ง PC Gamer ครับโอ้โห <laughs> เสียบอลเลยครับฝั่งลิเวอร์พูลเบนเซม่าดักได้ครับ ให้ที่อาซาเล่นกันอยู่2คนอาซาครองอยู่ล็อบชิปให้ครับเบนเซม่าถึงก่อนแล้ว แต่งบอลกับโอ้เกี่ยวครับโกเมสมาแล้วเบนเซม่าตัดสินใจยิงลูกนี้1-0เลยครับโอ้โหมาเพียงแค่3นาทีแรกครับ โอ้มาดริดนำ 1-0 ครับจากเบนเซม่า โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลครับแนวรับ เป็นฝ่ายที่เขี่ยเริ่มเล่นก่อนแต่โอ้โหพอพลาดดูเบนเซม่าครับ ไป โอ้โห ไปกระดกบอลที่ข้ามตัวของโจโกเมสแล้วมีหลอกอีกหนึ่งจังหวะด้วยครับนี่ครับ กลายเป็นว่า พรวดทั้ง2จังหวะเลยครับโจโกเมสโอ้โหเจอเบนเซม่าหลอกจังหวะนี้ครับเสียหายเลยครับ 1-0 เลยครับมาดริด นำลิเวอร์พูลก่อนเลยครับโอ้โหเล่นกันอยู่2คนนะครับอาซากับคาริเบนเซม่าแล้ว3ประตู ดูครับโอกาสของเขาใช้ไม่เปลืองเลยครับ ประตูแรกมาเร็วมากนะครับโอ้โหคู่นี้ ลิเวอร์พูล เป็นฝ่ายต้องตามตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยครับให้กับลูกทีมของเจเกนคล็อปนะครับ ลองวางให้กับซาร่าทางขวาโอ้โหจะบอลดูบอลหลอกมาเซลแล้วเปิดเข้าด้านในครับติดราฟาเอลวาราน ลงมาแล้วโมดิชตั้งให้ที่ทูติโคสต่อที่อาซาโอ้โหจะเบิ้ลเร็วก็ติดฟาบินโญอเล็กซานเดอร์โนครับให้กับฟาบิโญ ดีดมาที่เฮนเดอร์สันซาร่าคืนเฮนเดอร์สันลิเวอร์พูลพอเสียประตูนี้ก็จะรีบทวงคืนเลยครับเฮนเดอร์สันไม่ผ่านแต่ว่าฟิโนมาช่วยจิ้มได้ทางขวาที่เฮนเดอร์สันซาร่าให้กับอเล็กซานเดอร์โนเปิดพุ่งเข้ามาเลยครับโอ้แล้วติดกับบาคาวเลยครับลูกเปิดมาของลิเวอร์พูล จะได้ย้อนไหมมาดริดสุดท้ายเก็บไม่ได้ครับเหมือนมาของคาเซมิโล เฮนเดอร์สันลิเวอร์พูลของลุยต่อเลยครับฟิโนจะตีเสมอให้ได้ครับลิเวอร์พูลฟาบินโญ ไหลต่อที่ฟิร์มิโนแล้วมาที่เฮเดสันได้ยิงแล้วโอ้โห ว่าทิโบคูตัวครับ โอ้โห ได้ทักทายคืนบ้างนะครับลิเวอร์พูลโอ้โหดูวางเท้ายิงของเฮเดสันครับนอกกรอบเขตโทษรามอสจะสไลด์บล็อกแต่ว่าโอ้ บอลพุ่งข้ามตัวไปแล้วว่าทีโบกูตัวเลยครับยังพุ่งปัดไว้ได้ครับเตะมุมของลิเวอร์พูลครับอเล็กซานเดอร์โนเปิดเสาแรกตรงนี้มี ฝั่งมาดริดมงสกัดออกมาได้แล้วตามมาเก็บเลยครับคาซิมิโร่ ต้องไปเองก่อนครับเพื่อนเติมไม่ทันคาซิมิโร่ความเร็วเนี่ยไม่มีแล้วพโยก็ตามไม่ทันเหมือนกันเลยครับโรบสันเสียตำแหน่งไป เปิดเข้ามาแล้วฟันไดครับโอ้โหเลือกพักให้กับโรเบร์สันครับ โอ้เล่นกันสนุกระทึกมากเลยนะครับตั้งแต่14นาทีแรกครับทั้ง2ทีมแต่ว่าเป็นมาดริดที่นำลิเวอร์พูลอยู่นะครับ โมดริชให้คืนคาซิมิโร่ครับตัวดีโคลส รามอส โมดริช ถึงวารานครับก็กลับมาดึงเกมเมื่อฝั่งของมาดริดครับให้ช้าลงบ้างโอ้แล้วมาต่อแล้วครับคาซิมิโร่ดีดไปที่โรดิโก้ จะแต่งบอลแล้วก็เปิด ติดโรเบอร์สันแล้วครับมา ช่วยสกัดไว้ได้ฝั่งไวร่มเล่นกับฟิมิโน โรเบอร์สันเปิดให้กับมาเน่แล้วดูครับมาเน่ควบมาโอกาสนี้เข้ามาในกรอบเขตโทษไปหยอดเข้ามาก่อนครับมาเน่แล้วโอ้ไม่ถึงซาร่าว่าติดบาเซโล โอ้รีบเปิดไปหน่อยนะครับซาโดมาเน่เมื่อสักครู่ ฟาบิโญ ลิเวอร์พูลก็กลับมาครองได้ต่อเลยครับ เอเดอร์สัน เกม pressing เร็วนี่ทำให้มาดริดครองได้ยากนะครับเอเดอร์สัน กลางที่ฟิมิโนเอาละครับฟิมิโนมาเล่นกับฟิมิโนแล้วดึงจังหวะหลอกที่ซาร่ามาทางขวาเลยครับซาร่าเปิดเข้ามาแล้วพักอกยิงหนึ่งเท่าเลยครับโอ้โห ว้ โอ้ดูจังหวะยิงของไวนาดุมครับ1-1ครับตีเสมอได้ลิเวอร์พูลโอ้โหแล้วสัญญาณ ภาพมี ช่วงสัญญาณภาพที่จะขาดหายไปหรือว่าติดขัดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหดูจังหวะเปิดของซาร่าครับแล้วดูไวนาดุมครับ ขยับมาแล้วซาร่าเห็นแล้วเปิดให้ครับประกบห่างเลยครับโอ้ราฟาเอลวารานครับโดนลิเวอร์พูลตีเสมอแล้วครับ โอ้นี่พอ รีบจะทวงประตูคืนแล้วก็ทำจนสำเร็จเลยครับฝั่งของลิเวอร์พูลเป็นกลับมา1เท่ากันแล้วครับ ซีดาน เซ็งเลยครับลองจับมา คือนำอยู่ไม่นานครับฝั่งของมาดริดแล้วก็ ลิเวอร์พูลใช้เวลา20นาทีเลยครับตามตีเสมอได้ครับนาทีที่23ของไวนาดุมเลยครับ ต้องขอไปในส่วนของ สัญญาณภาพเลยครับ
Goal for Liverpool.
อาจจะลืมอัปเดตการ์ดจอนะครับแอดมิน
Number 5, Georginio Wijnaldum.
อากาโมดิช ให้มาที่ข่าวๆครับต้องมาเริ่มกันใหม่เลยครับเกมเดินไป25นาที จังหวะเสียบโอ้โห ว่าก็เป็นจังหวะ ได้เปรียบของมาดริดนะครับสิทธิ์ให้เล่นต่อไปครับเกมยังไม่หยุด ลูกาโมดิช ผ่ามาเองครับหนีเฮเดอร์สันมาย้อนคืนที่โรดิโกโมดิช เอาตัวบังไว้ครับจะเปิดติดเอเดอร์สัน ยาวครับเป็นลิเวอร์พูลแย่งกลับคืนไม่ได้เปิดยาวให้กับซาร่าโอ้โหแล้วมาโซดักซาร่าไว้ได้ ตัวที่โคลส เกมเร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับสองทีมนี้โมดิชคืนครับ กับข่าวลิเวอร์พูลพยายามนี่ครับไล่บี้เพรสหนักเลยครับต้องย้อนมาตั้งใหม่ที่วาราน คาซิมิโร่ เซโกลามอสครับเล่นกับคาซิมิโร่เปลี่ยนมาทางซ้ายครับมาเซโลต้องคืน นี่ครับลิเวอร์พูลยืนบีบสูงเลยนะครับ เบนเซม่าอากับให้มาถึงโมดริชแล้วทางซ้ายเบนเซม่า <laughs> โกเมส โอ้ไม่ยอมที่จะผิดพลาดเป็นครั้งที่2นะครับโจโกเมส น่าจะเป็นกล้องจับมาที่ฟาบินโญ่ช็อตให้ย้อนหลังแล้วครับนั่นแหละครับ จังหวะไปเสียบใส่ลูก้าโมดิชนะครับตอนนั้นฟาบินโญ่ มาเซโลทุ่มเร็วเลยครับ โคลสถึงเบนเซม่า ในสายที่อาซาหนี เทรนต์อาโนอาซาเจอซาร่ารุมอยู่2อันเลยครับ ผ่านไปได้แต่ว่ายังได้ทุ่มอยู่ครับฝั่งของมาดริด อาซาทุ่มมาที่โครสย้อนคืนที่มาเซโลแล้วโทนี่โครสอาซาควายให้กับโทนี่โครสโครสเปิดด้วยสายฉลับมาถึง ฟันไดเลยครับลิเวอร์พูลเก็บได้ ฟิมิโน่ ไปที่ไวนาดุม ต้องลงมาช่วยนะครับแล้วข้ามมาที่ซาร่าโอ้โหพื้นที่ซาร่ายังทันครับเกียร์ได้ มองครับซาร่าเปิดด้วยขวามาแล้วโฉบ <laughs> เข้ามาจะรอโฉบนะครับซาโดมาเน่แต่ว่าทิโบกูตัวนะครับอ่านออกแล้วดักไว้ได้ก่อนนะครับ เปิดมาฟาบิโอเป็นลิเวอร์พูลเก็บได้แล้วเฮเดอร์สันให้ที่มาเน่โอ้โห ไอเดียดีครับ ลึกไปนะครับมาเน่ถึงที่โบกุตัวเปิดด้วยซ้าย ติดลิเวอร์พูลอีกแล้วครับเปิดมาไม่ดีเฮเดอร์สัน โอ้ตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลที่พอตีเสมอได้นี่เร่งเครื่องจะเอาประตูแซงเลยนะครับ โมดิชผ่านเอ้ยนะดุมไปดื้อๆแล้วดูโรดิโก้มาถึงเบนเซม่าไปที่โมดิชทางขวา ให้มาเน่เนี่ยครับตามมาไล่บีดักได้แล้วเปลี่ยนมาที่อเล็กซานเดอร์โนครับ ฟาบิโญ ฟิมิโน่ตรงกลางที่มาเน่ให้กับฟิมิโน่แล้วขวามีครับซาร่ามาเซโลก็ ไม่ยอมออกจากพื้นที่ของตัวเองเลยครับต้องตามประกบซาร่าอยู่นะครับเฮเดอร์สัน ครึ่งแรกครับเดี๋ยวดูว่าทดเท่าไหร่ครับเสมอกันอยู่1-1ฟิมิโน่เรา
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
ให้ไปทางซ้ายมา เน่เกี่ยวได้ ไม่มีช่องเปิดหามาเน่ เอาหนีมาได้ครับแล้วหยอดมาได้โขกโอ้โหเสาแรกว่า
added time.
ฟิมิโน่ ก็เบาไปเลยครับจังหวะเปิดมาของซาดิโอมาเน่ทำลายครึ่งแรก2นาทีครับ ครบแล้วด้วยครับแล้วก็จบเกมครึ่งแรกไปเลยครับว่าเสมอกันอยู่1-1ครับ โอ้มีประตูเกิดขึ้น2ประตูก็แบ่งกันไปฝั่งละ1ประตูโดยมาดริดนำก่อนจากคาริเบเซม่าครับแล้วลิเวอร์พูลมาตีเสมอได้จากจอร์จินิโอไวนาดุมนะครับนาทีที่23ครับทำให้1-1ครับในช่วง45นาทีแรกแต่ว่าเป็นเกมที่เล่นกันได้สนุกมากๆนะครับ AI ของทั้ง2ทีม เรียนอย่างนี้ว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทั้ง2ทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยกันทั้งคู่ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับถ้าแข่งกันจริงๆก็ไม่รู้ว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่คือจังหวะขึ้นนำของมาดริดครับจากความสามารถเฉพาะตัวของคาริเบนเซม่านี่หลอก โกเมสเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนะครับครั้งแรกเนี่ยกระโดดข้ามในสองเนี่ยดึงจังหวะรอคือไม่รีบยิงนะครับไปที่เสาไกลแล้วก็พอโกเมสพลาดเปิดช่องก็ทำการลงโทษทันทีครับแล้วดูโอกาสของลิเวอร์พูลครับ จอร์แดนเฮเดอร์สันโอ้โหได้ตะบันด้วยขวาเต็มแรงแต่ว่าทีโบกูตัวครับยืนตำแหน่งดีอยู่นะครับปัดออกไปได้ เราดูซาร่าครับความพยายามมาแล้วเปิดให้กับ ไวนาดุมแล้วครับ โอ้ดีว่ายิงสวยมากครับพักแล้วก็ รีบจักรยานอากาศเลยครับไวนาดุมเป็นประตูตีเสมอแล้วดู <laughs> จังหวะดีใจของ เยเกนคล็อปเลยครับ แล้วดูฟาบิโญครับก็โดนเหลืองจังหวะที่ไปสกัด ใส่ทางนั้นลูก้าโมดิชครับเอาละครับเกมพื้นหลังเริ่มครับเหลือ45 นาทีถ้าเสมอกันก็จะต่อเวลาพิเศษให้แล้วก็ไปลุ้นกันจนถึงช่วงดวลจุดโทษถ้าทำอะไรกันไม่ได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ เราดูว่าจะจบลงใน 90 นาทีหรือไม่คู่นี้ครึ่งหลังนะครับเกมเริ่มเป็นฝั่งของมาดริด ได้ครองนะครับ โทนี่โครส ข้ามมาที่โรดิโก้ ขยับไปเลยครับโรดริโก้ให้มาที่เบนเซม่าต้องคืน <laughs> คือกับข่าวเติมไปแล้วไม่ให้แล้วมาดริดบีบสูงเหมือนกันครับพื้นที่เปิดให้กับลิเวอร์พูลซาร่าจะลามอสเอาซาร่ายังได้อยู่ครับว่าลามอส นี่เคยเจอกันด้วยครับเกมนั้นนี่ซาร่าก็โดนรามอสจัดการไปนี่ก็บาดเจ็บไปเลยนะครับช่วงนั้น ซาร่าเอาที่มาเอเดอร์สันให้มาทางขวาครับอเล็กซานเดอร์โนหยอดมาที่เสาสองแล้วโอ้โหแม่กับข่าว ก็เช็ดบางๆให้ออกด้านข้างไปเลยครับโอ้โหต้องเลือกมุมสกัดทิ้งไปก่อนเลยครับโรสันทุ่มมา ไวนาดุม มานี่เปิดซ้ายติดคาบาคาวเลยครับ มานี่ ลิเวอร์พูลทุ่มครับโอ้โหแล้วสุดท้ายแม่บอลไปโดนไวนาดุมออกไปแล้วครับ เป็นเตะจากเขตประตูของมาดริดเลยครับ ไม่ 1-1 แต่ว่ารูปเกมเนี่ยโอ้โหเล่นกัน เต็มที่เลยนะครับทั้ง2ทีมก็ด้วยศักดิ์ศรีดีกรีความเป็นแชมป์ด้วยครับในซีซั่นนี้ของทั้ง2ทีมเลยครับ เปิดมาตรงกลางครับ เบนเซม่าขึ้นโหมดว่าไม่มีเพื่อนเติมไปช่วยเล่นต่อแล้วครับเป็นลิเวอร์พูลได้ครองต่อฟาบิโญ เอเดอร์สัน ฟาบิโญเล่นกับเฮเดอร์สันครับเอเดอร์สันข้ามมาทางซ้ายมานี่โหม่งตั้งโอ้โหแล้วหาช่องจนได้ครับลิเวอร์พูลฟิบิโนจ่ายต่อแล้วมาที่ซาร่าได้ยิงโอ้โห ว้าวไว้ดูไม่ที่ซาร่าแล้วจบด้วยขวาพอดีว่าตัวเซฟ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 5,
โอ้ดูครับยิง
Georginio Wijnaldum,
ซาร่าโอ้โหตัดสินใจครับยิงทันทีเลยครับว่าไม่แต่งครับอาจจะโดนมาเซโลมาแซะไปได้แล้ว
to be replaced by number 20, Adam Lallana.
น่าเสียดายครับช็อตนี้ของลิเวอร์พูล ครับลุ้นต่อจากจังหวะเตะมุมครับเปิดเข้ามาได้โขกไหมชกมาได้ครับ ลาลาน่ามาแทนไวนาดุมเลยครับฝั่งของลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนในจังหวะเมื่อสักครู่ครับซาร่าให้มาที่ฟาบิโญลิเวอร์พูลกดใส่มาดริดบ้างแล้วครับ คืนที่โรเบอร์สัน โอ้โหหลอกแล้วไปเองครับโรเบอร์สันที่มาซาร่าย้อนคืนที่โรเบอร์สัน ลาลาน่าให้กับโรเบอร์สัน ลาลาน่า เราโรเบอร์สันเปิดมา <laughs> โรเบอร์เน่เขาชัดว่าติดเซฟของดิโอโกตัวเลยครับ โอ้ยังไม่ได้ประตูที่2ที่ต้องการครับฝั่งของลิเวอร์พูล เบนเซม่าคืนครับคาเซมิโร่ โอ้ตรงกลางนี่ต้องมาช่วยเพื่อนครับเบนเซม่าคาเซมิโร่ก็ไปทางซ้ายมาเซโล ดูอาซาให้มาที่โคลสรอจังหวะเบนเซม่าครับโอกาสที่เข้ามาเบนเซม่าไหลโอ้โห ไม่เลือกที่จะยิงเองครับเบนเซม่าโอ้จะไหลให้กับคาเซมิโร่ครับไปเข้ามือของ อันนั้นอลิสันที่มาดักรออยู่แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดมาโรเบสันต้องย้อนคืนครับลาลาน่า ฟาบิโญ วางยาวมาครับทางซ้ายเฮเดอร์สันแล้วมาเน่เก็บไม่ได้ครับจังหวะนี้ของมาเน่ มีเปลี่ยนก่อนครับฝั่งของลิเวอร์พูลครับ ส่งทางด้านนาวิเกต้ามาแทนจอร์แดน เฮเดอร์สันนะครับ ส่วนฝั่งของมาดริดเนี่ยเป็นทางด้าน มาโกอาเซนซิโอครับแทนโดริโก คาบาคาครับยังชิงอยู่ในแดนของตัวเองฝั่งของมาดริดโอ้โหดูลิเวอร์พูลก็ บีบนี่ครับพยายามจะ แซะจะงัดไม่ให้มาดริดผ่านไปง่ายๆเลยครับ ใครจะเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายครับของคู่นี้ครับฟาบิโย ให้มาฟิมิโนทำชิ่งไปเลยครับนาบิเกต้าออกมาที่ซาร่ามาเองครับลบย้อนคืนอลิซานโดให้กับซาร่าเปิดพุ่งเข้ามาแล้วที่พวกรัวช็อตออกมาได้ครับแถว2เก็บที่ลาลาน่าเราลิเวอร์พูลลุยต่อ ซาร่าคืนเทรนต์อาโน ซาร่าวันนี้นี่ครับมาเซโลวันนี้ตาม ประกบซาร่าทำให้ไม่มีพื้นที่ในการจะใช้ความเร็วฉีกหนีนะครับ อาซา ให้กับโคลส ย้อนคืนนะครับ ลามอสโคลสเร็วที่คาเซมิโล โอ้โหมาดริดนี่ครับไม่สามารถที่จะ คุมสถานการณ์ของ เกมที่เขาอยากให้จะเป็นเนี่ยทำไม่ได้นะครับลิเวอร์พูลก็ไล่บีอยู่ตลอดครับอาเซนซิโอ ลูกาโมดริช กับข่าวดีดมาเบนเซม่าเอาละครับคลองอยู่มาดริด กับข่าว ดีดมาที่เบนเซม่าแล้วจะหาช่องเจาะลิเวอร์พูล <laughs> ดูลิเวอร์พูลเช็คกันไล่แล้วครับแม่ดักได้ครับโอ้ฝั่งลิเวอร์พูลแล้วได้จังหวะย้อนเร็วครับฟิมิโน่ รอทางบ้างนาบิเคต้ามาแล้วซาร่าแล้วครับทางขวามีขออยู่แล้วโอ้โหช่องเปิดมาที่ฟาบินโญเอาครับเรียดมา <laughs> ไปเล็งที่ลาลาน่าครับโอ้โห ว่าจะว่าชนิดตรงกลางลิเวอร์พูลยังได้อีกครับลาลาน่ามาที่ซาร่าดึงรอแล้วดูฟาบิโญให้กับฟิมิโน่โอ้โหเรียบร้อยครับ2-1เลยครับ ลิเวอร์พูลเอาจนได้ครับ โอ้โห จังหวะที่มาดริดเสียบอลนะครับแล้วดูการใช้โอกาสของลิเวอร์พูลครับแล้วจบที่ฟิมิโน่จนได้ครับ โอ้โห สัญญาณนี่น่าจะ ไม่ได้อัปเดตการ์ดจอต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับฟิมิโน่สอนมาแล้วดูไม่ต้องแรงครับแต่ว่าทีมบตัวเนี่ยเจอ ออกมาปิดมุมแล้วแต่ว่าฟิมิโน่มาถึงในเหลี่ยมที่ดีกว่านะครับเบียดเสาเข้าไปเลยครับโอ้โห2-1ครับลิเวอร์พูลออกนำในช่วงน่าจะเหลือไม่ถึง10นาทีแล้วครับนาทีที่81ครับฟิมิโน่ชัดประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำมาดริดแล้วครับ โดนนำก่อนด้วยนะครับช่วงเริ่มเกมมาแต่ว่าตอนนี้พวก เขาแซงแล้วครับ
Goal for Liverpool,
นำอยู่ 2-1 ครับยังเหลือเวลาสำหรับมาดริดนะครับแชมป์จากลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้
number 9, Roberto Firmino.
ตัวที่โคลส ลิเวอร์พูลก็นะครับถอยไปตั้งโซนของตัวเองแล้วนะครับ มาดริดต้องดันสูงมาช่วยกันแล้วคาซิมิโร่ให้กับโทนี่โครสแล้วเบนเซม่า <laughs> ได้วอลเล่ก็โอ้โห หลุดกรอบไปเยอะเลยครับเบนเซม่า จังหวะวอลเล่นี่ก็ไปติดตัวของ โรเบอร์สันด้วยนะครับ เป็นเตะมุมของ เรอัลมาดริดเลยครับเปลี่ยนตัวครับบาเบเด้มาแทนลูกาโมริชแล้วเปิดเข้ามาโอ้โห เข้ามือของอาริสันเลยครับ บอกไม่รีบเลยครับเหลือเวลาอยู่5นาทีครับลิเวอร์พูล นี่ก็เป็นแค่เพียงการจำลองแมตช์การแข่งขันใน FIFA 20 เท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าเจอกันจริงๆจะเป็นอย่างไรเลยครับช่วงนี้ แฟนๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับ ครับซาร่า ลิเวอร์พูลต้องพาไปในแดนของฝั่งมาดริดเลยครับซาร่า
Wembley Stadium,
มาด้านข้างซา ร่า
please give a round of applause for today's man of the match,
มาเอง เปิด แล้ว เล็งที่ฟิมิโน่
number 11,
ติดโดนมงสัตว์ออกมาได้ครับมานี่
Mohamed Salah.
ของโทนี่โครสมานี่โอ้โหเตะเลยว่าโทนี่โครส ไปหวดมานี่เลยครับโอ้เราต้องโดนเลยครับแบบนี้ โดยผู้ตัดสินจะว่ายังไงนะครับ คาริบิเซม่า ช่วงท้ายก็ต้องโดนเหลืองเลยครับโทนี่โครสนาทีที่90ครับ คือก็เตะดื้อๆเลยครับมานี่ บอลโยกหนีแล้วก็ไม่ให้ไปต่อแล้วครับซีดาน ว่าเสียงลูกทีมแล้วครับโอ้แล้วมาเสียฟรีคิกแบบนี้ลิเวอร์พูลก็ดึงเวลาได้เลยครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน นี่ก็คาดว่าจะเป็นเสื้อในฤดูกาลใหม่นะครับอย่างไรมีความเห็นอย่างไรก็ ลองคอมเมนต์บอกแอดมินไว้ได้นะครับว่า จะใช่ตัวนี้ไหมนะครับหรือว่าเป็นแบบนี้ ไหมนะครับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
มาดริดนะครับ ที่ปกตัวครับรับได้แล้ว เหลือเวลา 2 นาทีครับต้องรีบแล้วถ้าจะลุ้นต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
added time.
อาซา โคลส โอ้โหไม่น่าจะเอาแล้วครับมาดริด30 วินาทีแล้วครับ แล้วก็จบเกมนี้ไปเลยครับโอ้โหในการนำแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับใน FIFA 20 มาดวลกับแชมป์ลาลีกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอาชนะมาดริดไปได้2-1นะครับอย่างไร ครับชมพวกบันเทิงนะครับสำหรับแฟนๆทั้ง2ทีมส่วนแอดมินเนี่ยก็เชียร์ทั้ง2ทีมอยู่แล้วนะครับไม่ซีเรียสแต่อย่างไรนะครับมันเป็นแค่เพียงสกอร์ใน FIFA 20 จำลองแมตช์การแข่งขันเท่านั้นครับของจริงจะเป็นอย่างไรก็ไว้ให้ทั้ง2ทีมมีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับส่วนแมตช์นี้คงต้องขอลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกนะครับถูกใจครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel เจ๋ง PC Gamer อีกสักช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรอรับชมคลิป ภาคฟุตบอลจากช่องของเราเสมอมานะครับไว้มีโอกาสพบกันใหม่ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ